และที่จังหวัดยะลานะคะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ของจังหวัดยะลาค่ะ ก็มีการขานรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลค่ะ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็การเตรียมการเพื่อรองรับการดำเนินการในการยกระดับประเทศไทยสู่ศูนย์กลางเมืองแห่งอุตสาหกรรมระดับโลก เปรียบเสมือนการสนับสนุนการมีที่อยู่อาศัยของประชาชน และก็ส่งผลดีต่อธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับภาคอสังหาริมทรัพย์ ไม่ว่าจะเป็นภาคการผลิต วัสดุก่อสร้าง การจ้างงาน ดังนั้นค่ะตลาดที่อยู่อาศัยจึงเป็นอีกหนึ่งเครื่องจักรสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศที่สำคัญ ซึ่งก็มีสัดส่วนนะคะมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศ ด้านของนายวิชัยสอนอิน ผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขายะลาก็บอกนะคะว่าในพื้นที่ของภาคตะวันตกและภาคใต้ตอนล่าง มีรายงานยอดการขอสินเชื่อ Happy Home ของสาขารวมทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า ราย วงเงินกู้กว่า ห้าสิบสอง ล้านบาท ส่วนในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะคะก็มีกว่า เจ็ด ล้านบาท ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลณวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพร้อมที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามาติดต่อขอสินเชื่อค่ะ
สำหรับมาตรการสินเชื่อสนับสนุนผู้มีรายได้น้อย ภายใต้โครงการสินเชื่อบ้าน Happy Home วงเงินโครงการ สองหมื่น ล้านบาท โดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ธอสนะคะสนับสนุนสินเชื่อให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลาง มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเอง เพื่อซื้อที่ดินพร้อมอาคารหรือว่าห้องชุด ปลูกสร้างอาคารหรือซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างอาคาร และเพื่อซื้ออุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกที่เกี่ยวเนื่อง เพื่อประโยชน์ในการอยู่อาศัย อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละสามต่อปี เป็นระยะเวลา ห้า ปี วงเงินต่อรายนะคะสูงสุดไม่เกิน สาม ล้านบาท ระยะเวลากู้สูงสุดไม่เกิน สี่สิบ ปี โดยประชาชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการนะคะ สามารถยื่นคำขอกู้กับธนาคารอาคารขอไปค่ะ กู้กับธนาคารสงเคราะห์ค่ะ ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือจนว่ากว่าที่ธอสนะคะ ให้สินเชื่อเต็มตามกรอบวงเงินของโครงการค่ะ
ส่วนอสังหาริมทรัพย์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในจังหวัดยะลานะคะ นั่นก็คือที่ดินบ้านเดี่ยวแล้วก็ตึกแถว โดยเฉพาะพื้นที่ของอำเภอเบตงค่ะ จากภูมิศาสตร์ที่ติดกันกับมาเลเซียนะคะ ประกอบกับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่หลากหลาย โดยราคาที่ดินตรงบริเวณถนนสุขยางค่ะ มีราคาสูงถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทต่อตารางวานะคะ ถัดมาก็จะเป็นของเทศบาลนครยะลาค่ะ ตรงบริเวณถนนพิพัฒน์ภักดีค่ะ มีราคาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อตารางวา จากราคาประเมินที่ดินล่าสุดนะคะ การวางผังเมืองแบบใยแมงมุมที่สวยงาม มีถนนกว้างขวางก็ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยค่ะ ที่ทำให้ใครหลายๆคนอยากจะมาลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่นี้ค่ะ